นี่ครับ วันนี้เราจะแนะนำวิธีการพาน้องหมาออกจากบ้านโดยที่ทำให้น้องหมาแบบเรียกจากบ้านปั๊บเรียกกลับมาบางบ้านเรามีปัญหาที่ว่าพอเปิดประตูปั๊บน้องหมาวิ่ง ออกพรวดเลยเรียกกลับมาไงก็ไม่กลับบอกว่ากลับมานู่นอยู่ปากซอยนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยครับการเปิดประตูพี่เหมี่ยวถอย ถอย ถอยก่อน อ่ะ นี่ครับ พอเปิดประตูบ้านปั๊บ ธรรมดาน้องหมาจะพุ่งออกไปเลยใช่ไหมครับเราไม่ให้ออก เราขวางไว้เราขวางไว้ตัวขวางไว้อย่างนี้นะครับขวางไว้ก่อน ขวาง ไว้ไม่ให้ออก เขาก็จะมีอาการแบบกระโดดไปกระโดดมาอยากจะออกเงี้ย เราก็ขวางไว้ก่อนจนเขาสงบนิ่ง พอสงบนิ่งเราค่อยเปิด แต่อย่าเพิ่งออกนะให้เขารอก่อน ให้เขารออย่างนี้รอรอ รอ นี่ครับสองตัวนี้ได้รับการฝึกมาว่าให้รอ แล้วเราก็เปิดออกไปนะครับหยุดหยุด อย่างนี้คือโดนฝึกมายังไม่ออกจนกว่าเราจะอนุญาตให้ออกนะครับก็จะทำให้น้องหมาเชื่อฟังคำสั่งเรา อ่ะออกมาได้ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวตามมาดูคลิป2ครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการ ให้น้องหมาเดินผ่านสิ่งเร้าใจมาหาเรา โดยที่ไม่ให้แวะ เดี๋ยวลองดูครับ ตัดได้ มะเหมี่ยว มาหาป๋า มองมองมอง นี่ครับก็คือเดินผ่านจากอาหารมาหาเราได้โดยที่ ไม่สนใจ อ่ะอีกทีหนึ่ง มะเหมี่ยวมาหาป๋าลูก มา โอ้ยเดินผ่านเดินผ่านด้วยสายตานี่ครับ นี่ครับเป็นการฝึกเล็กๆน้อยๆจากน้องหมาเดี๋ยวเรามาดูพี่มะขวิดต่อว่าจะรอดไหมเนี่ย อันนี้มานี่พี่ขวิดมานี่ก่อนพี่ขวิดมานี่ก่อน พี่ขวิดมานี่ก่อนมะขวิด มะขวิด อย่าเพิ่งหยุดนั่งลงนั่งลง นะพร้อมยังถ่ายยัง พี่ขวิดมาหาป๋าที่ลูก พี่ขวิดมา พี่ขวิดมา พี่ขวิดมาหาป๋าก่อนมาหาป๋าก่อนเร็วมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเดินเมินเว้ยเดินเมินเว้ย นี่เดินเมินอย่างนี้นี่ ฮะ อะไรเหรอ ต้องการอะไรเลยเหรอ อยากได้อะไรอยากได้อะไร อยากได้อะไรอยากได้อะไรพาไปดูดิพาไปดูที่ไหนอยากได้ไหนอยากได้ไหนอ่ะไปดูดิไปดูไปดูไหนที่หนูอยากได้ อ่ะมีเมียมานี่ก่อน อ่ะเดี๋ยวมันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเดี๋ยว อ่ะอันไหนที่หนูอยากได้พี่ขวิดอันไหนที่อยากได้อยากได้อะไร อยากได้อะไร หนูอยากได้ไปดิไปดูดิไปดูไหนไหนที่อยากได้ไปดู เฮ้ย อันนี้ไปดูที่ไหนอยากได้อันไหนอันไหนอยากได้ไหน อยากได้อันไหน อันไหนชี้อันไหนชี้ อันไหนชี้ ใช่นี้ป่ะ ใช่ไหม อ้าว อ้าวอ้าวเสร็จหนึ่งชิ้นเอาเมียไปเอาชิ้นหนึ่งป๋าให้ป๋าเร็วมา ชิ้นเดียวนะชิ้นเดียวนะอ่ะมาเอา ชิ้นเดียว อ่ะป๋าเลยชิ้นหนึ่ง นี่ครับการฝึกน้องหมาให้เชื่อฟังคำสั่ง